ครับที่ท่านทำอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการแสดงฟ้อนสาวไหมนะครับอันนี้เป็นคิวที่สามแล้วนะครับคิวที่สามนะครับจากเครือข่ายบูรณาการศิลปะการแสดงพื้นเมืองล้านนานะครับ นางสาวสุจิตราวงศ์ชัยยาและนางสาวนัทนันวงยางนะครับ แล้วก็จาก ทีมนาฏละนะครับนางสาวอัญชิสาแซ่ส่งและนางสาวอาชิรยาชินลาภานะครับ ครับสำหรับการประกวดฟ้อนวันนี้นะครับเขามีอยู่สองรายการนะครับอันนี้เป็นรายการแรกอยู่นะครับเป็นการประกวดฟ้อนสาวไหมนะครับมีผู้เข้าร่วม มีทั้งหมดสิบสี่ทีมนะครับฟ้อนสาวไหมนะครับหลังจากฟ้อนสาวไหมเสร็จแล้วเขาจะเป็นการประกวดฟ้อนดาบฟ้อนเจิงนะครับมีแห่งสิบสองทีมวันนี้นะครับ สุดขืนแน่นอนนะครับ คณะเหตุที่มาบรรเลงวันนี้นะครับเป็นคณะแห่ของบ้านผาลาวเฮานะของบ้านผาลาวเฮานะครับ นำทีมนะครับโดย ผู้ช่วยชาญชัยมโนเลืองนะครับผู้ช่วยวัดดูในสังกัดแห่วัดปังลาวนะครับ มือระนาดนะครับธีรเดชนะครับ ทีนายนุกูลนะครับ บ้านหน้าค่ายนะครับ ทางในปรำพิธีก็จะมีตักบาตรร้อยแปดนะครับ สามารถมาทำบุญนะครับร่วมฉลองพระดวงดีเป็นมงคลของวัดปางลาวได้นะครับตักบาตรร้อยแปดนะครับแล้วก็มีพระป่าลอยฟ้าด้วยนะครับ พระป่าลอยฟ้าอยู่ทางด้าน ทิศพระอุโบสถนะครับ อันนี้เป็นมาด้วยกันก็นี่ท่าเหมือนกันเลย
ฟ้อนนางแหล ฟ้อนนางแหล <laughs> หลังแข่งแดง
<laughs>
ม่วง
ปรบมือให้นักแสดงนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับโอ้ยยิ่งหวัง